สวัสดีค่ะนักเรียนและท่านผู้ปกครองทุกท่าน กลับมาพบกับคุณครูพัชริยาคำชูกันอีกเช่นเคย ในชั่วโมงวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 และ 6 ในวันนี้ตรงกับวันที่ 12 สิงหาคม 2564 ซึ่งก็คือวันแม่แห่งชาติ วันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 ในชั่วโมงที่แล้วคุณครูได้สอนให้นักเรียนทำการ์ดอวยพรวันแม่ไปแล้วนะคะ ในชั่วโมงนี้คุณครูอยากให้นักเรียนนำการ์ดอวยพรวันแม่ พร้อมดอกมะลิหรือพวงมาลัยที่นักเรียนมี ไปให้คุณแม่ ไปกราบคุณแม่ บอกรักคุณแม่ และกอดคุณแม่นะคะสำหรับนักเรียนที่ไม่ได้อยู่กับคุณแม่ จะให้คุณย่าหรือคุณยายก็ได้นะคะสำหรับการบอกรัก ไม่จำเป็นที่จะต้องทำในวันแม่แห่งชาติเท่านั้นนะคะ อยากให้นักเรียนบอกรักและกอดคุณแม่ในทุกๆวันนะคะ คุณครูก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ